สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างอิโมจิงุนงงมาให้ เมื่อคุณคุยกับญาติและเพื่อนเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่เคยนึกถึง คุณสามารถใช้อิโมจินี้ได้ค่ะ งั้นตามเรามาสร้างมันด้วยกันเถอะ อิโมจิงุนงงในวันนี้สร้างเสร็จแล้วนะ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดติดตามเราไว้ เจอกันตอนหน้านะคะ